โอเคมาทางนู้นแล้วนะครับ109กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้คนน่าจะขึ้นเยอะอยู่ นะครับเดี๋ยวผมขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงนะ เปิดวีมาแล้วนะครับ109อ่ะรถไฟมาแล้วเชิญดูได้ มึงมาดูกับกูนี่ ฮะ ยืนอยู่ข้างกู โอเคคุยกับเพื่อนนะครับเพื่อนเป็นวิญญาณ นะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับฮะ อยากขึ้นรถไฟก็ขึ้นดิ เองสามารถวับได้นี่เองเป็นวิญญาณเองสามารถไปไหนก็ได้โอเคมาแล้วครับ109มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นนะครับเดี๋ยวตกรถ ใช่ไหม อ่ะเตรียมตัวขึ้นด้วยมึงอะ โอเคมาแล้วครับ109เอาสตอมฮะ4143มีตั๋วเตรียมตัวเชิญขึ้นนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
ว่า
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถ
มีตั๋วเชิญขึ้นนะครับเดี๋ยวตกรถนะ
โปรดนำสิ่งของและสัมภาระหน้าที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
อ่ะไป
ขบวนรถประจำเป็นชั้นหนึ่งเป็นขบวนรถเร็วด้วยขบวนที่ 109รับส่งผู้โดยสารไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
มา เพื่อนผมไปด้วยนะ ให้เขาขึ้นไปก่อน จับมือกู
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระหน้านำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เพื่อนผมไปแล้วนะครับ คนผู้หญิงติดใจขบวนนี้ นะครับ ฮะ เหรอ เฮ้ยไม่ไปจริงอะ เหรอ ไม่ไปก็ไม่ไปวะ บ้าก็มาเว้ย ฮะ กูบ้าทำไมมึงมีปัญหาคุยอะไร เดี๋ยวมึงอย่าทำตัวกากนะมึง เดี๋ยวมึงเจอเซ็ตหย่อกูมึงอะ ฮะ ต้องการอะไรว่ามา ไม่คือรถไฟ เหรอ ขึ้นคอกู ฮะ
ขบวนรถเร็วด้วยขบวนที่ 109 ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
จะขึ้นคอกู เหรอ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
บางมุนาตะพาหินพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเคนะครับ109หลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะครับจะไปจอดทีมที่สถานีบางมูนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยนะครับ ชุมทางบ้านลาลาท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาจเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปาง ขุนตาลำพูน และไปสุดที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ตอนนี้เพื่อนผมมาเกาะคอผมนะครับปวดคอ นะครับ เออ บ้ารถไฟเว้ย บ้าก็บ้าด้วยกันแหละวันเนี้ย นะครับ โอเค โอ้โห รถล่าช้ามาไม่เยอะมากนะฮะวันนี้11 นาทีเอง นะครับ ฮะ เออปล่อยเขาเถอะเขาจะด่าเราก็ปล่อยเขาเถอะ ไม่ต้องไปซีเรียส เออซีเรียสทำไมล่ะ Hello my friend ฮะ เหรอ โอเคออกไปแล้วครับ109เพื่อนผมไม่ได้ไปนะฮะยังอยู่ข้างผมอยู่เลยเนี่ย โอเคไปแล้ว